FC มาจากในเอ็ดมินเพน
แบบหลายอันกับประท่านมันขึ้นไว้โพด
เอา
ฮะ ฮ้อนบ่
เอา ขึ้นไปเดี๋ยวไปเบิ้งช้าไปน้ำดีกว่า
มันฮ้อนเนาะลูกเนาะ แอร์อยู่นี่กับห้องก็เย็น
เบิ้งช้าไปน้ำดีกว่า
สวัสดี 14,000 ท่านค่ะ ว่าได้อ่านไลน์ด้วยค่ะคอมเมนต์มันหลายแฮง
ทางนี้ดีกว่า
นี
เอาทางนี้ดีกว่า
่ ไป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 
ทางว่ายน้ำป้อดูสิ โอ้โห
จ๊ะเอ พูดน่ะพูดน่ะ
โอ้โห เกียวอยากเล่นน้ำไหมเนี่ย เกียวเล่นน้ำไหม
นี่
โอ้โหกระเด็นครับ
เฮ้ย นั่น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 ซ่าใส่เลย
ไม่ว่าให้ตายละ
นี่นี่
จับหลัง หลังเหรอลูกเรื่อง
นั่น
เมื่อไหร่เปลี่ยนปลาเขาเห็นอยู่
เอ้ย
ห้ามเสียปากเด้อ
มันมาคืออย่างนี่ น่าลานะ
ห้ามเสียปากเด้
นั่นนั่น
อ โอ้ เจ้าที่อาบน้ำไม่ได้เจ้าเปียกกันนี่ว่าเปียกกันลูก
ว้าย
เปียกไว้นะ เปียกหมดแล้วเนี่ย เดินให้ชิดูที่เดินไปยัง
น่ารักค่ะ
เดินสิ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ จ๊ะเอ๊ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โตเกียวน่ารักจังเลยเออนั่นน่ะเห็นบ่เห็นน้ำแล้วเอานั่งนั่ง
โอ้ยอยากไปตรงไหนนี่ มา
หอนอยู่บ่พอหอนได้อยู่
นี่ดีกว่าเลย โอ้ย นะมันยังกี่ส่วน
นี่นี่นี่
ชุดว่ายน้ำอย่างนี้ว่ายน้ำอย่างนี้
พี่ลิตาเล่นอยู่หน้าบ้านค่ะ
อ่ะ
พี่ลิตาไปเล่นสไลเดอร์อยู่ห้องมัน วันนะวันนะวันนะ
ก็ไปใช้เดียวเลยครับตรงนั้น พี่แต่อยู่หน้าบ้านไปส่องได้อยู่
ฟินมากค่ะ
มันแดด
แบบนั้นนะ มากลามากน้ำ
ถามนี้ไหม นี่ไหม
มันย้อนแสงหรือเปล่า น้องชอบเอาขาแช่น้ำค่ะป้าแก้วบอก
โอเคโอเคโอเค
อันน่ะอันน่ะ นี่ จังให้เราเรียนตัวสุดก็ได้เดี๋ยวเลย โอ๊ย แต่น้ำมันก็เย็นดี
น้ำเย็นไหมเนี่ยเอาลงจับน้ำเย็น จับเย็นกระดอมตุ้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 ม โอ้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 
นี่
โอ้ ลงกลางเลยน้ำเดี๋ยวนี้เกี่ยวกันน้ำอยู่
เล่นแต่อยู่ในอ่างอ่ะนะยินสาบายน้ำเพิ่น แป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับโตเกียวเพิ่นว่า10 เดือนแล้วเนาะ อีก2 เดือนกับ
อีก 2 เดือน
ปี
ปีหนึ่งแล้ว
นั่น
มื่อนี้มีงานอยู่ศรีสะเกษพี่น้องก็เลยมาเรียนน้ำลูกโอ้โอ้ แต่ว่าเดือนหน้าเดือนยังก็ติดไปหลายมืออยู่ เอาไป10 วันหลังอยู่ขอนแก่น10 วันนี่แหละ เดือนหน้าไม่แพ้ไปขอนแก่นไป10 วันเลยโตเกียวก็ไปเที่ยวกับพ่อเป็น10 วันเลยอ่ะ เอาไป
<laughs>
พอละ
โอ้ย ห่อนบ่ห่อน
พอละวันละ พอละวันละ เปลี่ยนชุดละเดี๋ยวชุดนะ เปลี่ยนส่งให้แน่เปียกเดียวเนี่ยมันก็เปียกเดียวอ่ะ
คือ มีบอในผ่า ในกระเป๋ามีบอ
เปียกเดียว
มักเล่นน้ำตัวป่าผ้ามาแล้วเล่นน้ำ
มันจะไหลอยู่เพราะว่า
ไปกินของปั่นแล้ว
เดี๋ยวให้เอาไปช่วยให้มาด้วยไหม
เปลี่ยนเพิดบ่
โอเค
ใหญ่เอาบ่ได้ไปสาย นี่
โอ้ยชุดสีเหลืองเลยแบบนี้
อ๋อ
นั่งอยู่
ครับครับน้ำตาลไปใช้ครับ ไปใช้ครับเอาบูบูบู ครับครับเอาอยู่ครับเอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ
มันรู้เป็นรู้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
ใครมา
เอ๊ะ
ใคร
ใครคะ
เราเนี่ยพ่อ
อ้าวไม่เล่นแล้วเหรอ
หาพ่อ
โตเกียวว่าจะเล่นน้ำเมื่อกี้น่ะ
ไปไหม
โตเกียวว่าจะเล่นน้ำไปเล่นน้ำไหม
ไป
ไปไหม ไปสวัสดีค่ะ FC ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกก่อนบอกก่อนบอก FC ก่อนปิดประตูเท่านี้นะลูกปิดประตูเท่านี้ก่อนเอาบอกเท่านี้เอาเท่านี้บอก เอาเท่านี้เหรอ
ใช่
ไป ดู <laughs> เอามืดเลยล่ะ
ปิดปะเนี่ย
ฮะ
ปิดปะเนี่ย
หนูจะเข้ามาไหมหนูจะเข้ามาอีกไหม ถ้าหนูไม่เข้าหนูก็ปิดไหม
ปิดแอร์ไหมหรือเปิดไว้เลย
เดี๋ยวน้องมาเผื่อน้องมาเล่นอีก
จะเริ่มไปห้องแล้ว
ไปเอาทำขอโทษขอไปค่ะ
เห็นไหม
โอ้ย มืดเลย
ได้ครับเดี๋ยวฉัน
ไป
ง่าย ออกมาแล้ว
เพิ่งเข้ามาค่ะ เพิ่งมาค่ะ
เอา มานี่ ไปใส่ไม้นี่ บ้านก่อนมากดิ
ฮะ
อุ้ยคือมาสอนพ่อเลย เนาะ
พ่อมันจะหักนะ
มันจะหัก หักผู้ชาย น้องควายลูกเอาไปไว้ไหนไปฟัง
เอาไว้ทั้งนู้น
ถึงมาแล้วนี่
ไว้นั่นแหละ
ไม่น้องลูกเอ้ย
นู่นไงหมอนข้างบนอ่ะเอาหมอนข้างบนมาเลยพลอย หัวข้อ
มาเนี่ย
นั่นนี่
วันน้อยหนึ่งเห็นโม่ไปที่ลูกเสีย เจ้า
อะ นั่นไงหมอนข้างบนอ่ะนะ
ทุกวันทุกวันข้าไปเรียนได้ปะ
นู่นไง อ่ะ
เออมาเป็ดมาเต่า
พูดเดี๋ยวหมอนนั่งนั่นน่ะ
นอนมาดีๆ นี่มันเราเจ้าหมอจะไม่หมดเจ้าหมอ เพื่อน
โอ้ย
อ่ะร้องเพลงเร็วเพลงเช่าเร็ว โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดเร็ว พี่เบนแต่เรื่องพี่เบนฝั่งนี้
เฮ้ย เห็นว่าถือกล่องไปอยากไปหาพ่อค่ะเพราะว่ากำลังเห็นอยู่ อุ้ย
บนนอนเลยลูก
ว้าว้า ฮะ
ลูกมันลุกขึ้นแล้ว
นี่
ลูกไปชูวะชูข้าวห้องแล้ว
ลูกก่อยลูกก่อย
เนี่ยพูดนะพูดนะเบิ้งพูดนะ
เอ้า
อยากลุกเห็นมู อะไร
ก็ง่วงค่ะ
ม่วงอะไรบ้างต้นเลย
โตเกียวง่วงแล้วสั่น ง่วงอยู่แต่ว่าเจะของเห็นหมูหลาย เห็นหมูหลายก็เลยมานอน ว่าล่ะ
อยาก
ลาง่วงอยู่แต่ว่าเห็นหมูหลายน่ะ
กลับมาอย่างนี้ อยาก